สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเข็มอีกแล้วนะคะ ในช่องเข็มกะเอก channel ค่ะ และวันนี้สุดพิเศษค่ะรถด้านหลังเข็มนะคะ เป็นชุดที่แต่งใหม่สดใหม่ณวันนี้เลยนะคะ แล้วก็กำลังจะส่งมอบตอนปีใหม่ และวันนี้นะคะต้องขออนุญาตรีวิวจัดเต็มคันนี้แน่นอนค่ะ และยังไม่หมดนะคะ มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษณตอนนี้นะคะ ราคาของน้องณตอนนี้นะคะ ได้ส่วนลดถึง สามแสน บาท และยังไม่หมดนะคะ ได้ในเรื่องของราคาสุดพิเศษด้วยนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ
I might wanna fuck. That bitch on me and she really wanna fuck. Got two twin Glocks on me, bitch, I keep it tucked. If I slide on your block, bitch, you better duck. Cause I'm fucking with the gang, little bitch, get bucked.
นี่เลยค่ะ ชุดที่เข็มจัดเต็มให้กับคุณลูกค้ามีอะไรบ้างไปชมค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะได้ในเรื่องของกระจังหน้านะคะ รับกระสีตัวรถเป็นตัวครอบสามชิ้นเลยนะคะ และยังไม่หมดนะคะ เราให้สเกิร์ตนะคะ เป็น sporty เลยนะคะ และไปดูชิ้นต่อไปค่ะนะคะ จะได้ในเรื่องของซุ้มล้อนะคะ สวยมากๆเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ เป็นประมาณประมาณน่าจะประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆนะคะและยังไม่หมดนะคะกริมมิกของเรานะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าขอมาเลยค่ะ อยากได้ในเรื่องของ ต้องบอกว่าแม็กแม็กสวยมากค่ะลูกค้าและที่สำคัญนะคะได้สามารถเลือกได้หลายแบบเลยนะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ เลยดุดันเข้ากับตัวรถจริงๆเลยค่ะนะและยังไม่หมดนะคะ เข็มได้ในเรื่องของตัวครอบด้วย เพราะลูกค้า request มาอยากได้ในเรื่องของตัวครอบนะคะ เป็นสีดำเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ และยังไม่หมดนะคะ เข็มต้องบอกก่อนว่าในล้อแม็กเรานะคะ มีตัวครอบสีแดงเข้ากับตัวรถดุดันมากๆเลยอีกเช่นกันค่ะ แล้วมาดูด้านข้างค่ะนะ โอ้สวยมากๆเลยต้องบอกว่าดีใจมากๆกับรถคันนี้ที่เราได้แต่งไปนะคะ สังเกตนะคะว่าลูกค้าจะได้ในเรื่องของ roll bar แขนยาวด้วยอ่ะและที่สำคัญนะใช้งานได้ด้วยจริง และยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวน้องเข็มจะพาไปดูด้านหลังอีกนะคะ เป็นกันชนเหล็กค่ะนะ ต้องบอกเลยว่ากันชนกันชนเหล็กของเรานะคะ สามารถลากจูงได้ด้วย เอ้ยเดี๋ยวน้องเข็มขอดึงหน่อยอ่าเห็นไหมคะว่า เข็มให้จริงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกว่าแคมเปญนี้ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าต่อของงานมอเตอร์เอ็กโปไปชมแคมเปญกันค่ะ ใครที่กำลังมองหารถ เอ็ม จี สี่ ประตูนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ที่สำคัญนะคะ เดือนนี้บอกเลยว่าจัดโปรแคมเปญแรงแน่นอนนะคะ ด้วยลดราคานะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแส แปดหมื่นเก้าพัน บาท และยังไม่หมดนะคะ น้องเข็มจัดเป็นโปรฟรีดาวน์ให้กับลูกค้าพร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบด้านหลังเข็มเลยและยังไม่หมดนะคะ ที่สำคัญนะคะ ใครที่สนใจรถกระบะนะคะ ไม่ได้มีแค่สี่ประตู จะบอกว่ามีแคปด้วยแคปยกสูงและแคปเตี้ยนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาหาเข็มได้เลยนะคะ เดี๋ยวเข็มส่งเบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์และ subscribe นิดนึงนะคะ วันนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย